สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เอาล่ะวันนี้กลับมาเจอกับ teacher นกเอี้ยงนะลูกนะ เราจะยังคงนะคะ อยู่ในบทที่1นะลูกนะ อยู่ในบทที่1นะคะ วันนี้นะ teacher จะพาทำแบบฝึกหัดและเราก็จะจบบทที่1นะคะลูกเราจะจบบทที่1กันนะวันนี้นะคะ เอาล่ะเด็กๆคะเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ เตรียมขึ้นมาแล้วลูกเปิดแบบฝึกหัดของเรานะคะ ไปหน้าที่ 6 ลูกไปหน้าที่ 6 เลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 6 นะลูกนะ ข้อ A นะคะ ข้อ A นะ teacher นะคะจะให้เด็กๆนะลูก เขียนคำศัพท์ตาม teacher นะคะ เขียนคำศัพท์ตาม teacher นะคะคำศัพท์ลูกมีทั้งหมด 6 คำนะคะ ข้อ A นะมีทั้งหมด 6 คำนะ เด็กๆเขียนตามเส้นประที่ teacher เตรียมมาให้เลยนะคะ เขียนทับไปเลยนะลูกนะคำแรกนะคะลูกคำแรกนะคะ ออกเสียงว่า a marker a marker เด็กๆเขียนทับเขียนตามลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะลูกนะคำที่สองนะคะ ออกเสียงว่า a poster a poster เด็กๆเขียนทับลงไปเลยค่ะคำที่สามนะลูกนะคำที่สามนะ a globe a globe คำที่สี่นะคะ a table a table คำที่ห้าค่ะ a wash basket a wash basket และคำที่ 6 นะคะคำที่ 6 นะ a board a board นะคะ เอาละทีนี้เรามาดูข้อ B กันบ้างค่ะลูกเรามาดูข้อ B กันบ้าง ข้อ B นะคะ teacher จะให้เด็กๆนะลูก แต่งประโยคให้ตรงตามรูปภาพนะคะ teacher กำหนดหมายเลขมาให้ทั้งหมด 5 หมายเลขนะลูกนะ 5 หมายเลขนะคะ และ teacher จะพานะคะแต่งประโยคนะลูกนะอ่ะเรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1 ลูกประโยคแรกข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 ลูก teacher บอกว่า this is a globe this is a globe นี่คือลูกโลก นี่คือลูกโลก ทีนี้เราไปดูหมายเลข2ลูก หมายเลข2ค่ะ เป็นปากกาเขียนกระดาน ปากกาเขียนกระดานก็คือ marker marker นะคะ เราจะบอกว่านี่คือปากกาเขียนกระดานก็คือ this is a marker this is a marker นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ดูข้อที่ 3 เป็นรูปของหนังสือนะคะ หนังสือนี่คือหนังสือภาษาอังกฤษก็คือ this is a book this is a book และข้อที่ 4 นะลูกนะ นี่คือโต๊ะนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ This is a table. This is a table นะคะ และข้อสุดท้ายลูกข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะลูก ข้อที่ 5 ค่ะ ภาษาอังกฤษก็คือ This is a poster. This is a poster. นี่คือรูปภาพนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ง่ายไหมเอ่ย ง่ายไหมเอาละ ทีนี้เราไปดูแบบฝึกหัดหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ไปเลย แบบฝึกหัดหน้าที่ 7 นะลูกนะ หน้าที่ 7 นะคะ ข้อ C นะ ข้อ C นะคะ teacher จะให้เด็กๆนะคะ เรียงประโยคให้ถูกต้อง เรียงประโยคให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 1 ลูก ข้อที่ 1 นะคะ Is this a marker? Is this a marker? นี่คือปากกาเขียนกระดานใช่หรือไม่ใช่นะคะ ใช่ ถ้าใช่ให้เราตอบว่า Yes, it is. Yes, it is นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 นะลูกนะ ข้อที่ 2 นะคะ Is this a crayon? Is this a crayon? นี่คือสีเทียนใช่หรือไม่นะคะใช่แน่นอนค่ะลูก ใช่นะคะ ถ้าใช่ให้เราตอบว่า Yes, it is. Yes, it is นะคะ วงกลมเลยค่ะ วงกลมเลยลูก วงกลมเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะลูก ข้อที่ 3 ค่ะ Is this a poster? Is this a poster? นี่คือรูปภาพใช่หรือไม่มันไม่ใช่รูปภาพแต่มันเป็นโต๊ะใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่ลูกให้เราวงกลมคำว่า No, it isn't. No, it isn't นะคะ เอาละต่อไปลูกข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะลูก Is this a wash basket? Is this a wash basket? นี่คือถังขยะใช่หรือไม่ไม่ใช่ถังขยะค่ะ ไม่ใช่ถังขยะ ถ้าไม่ใช่ให้เราวงกลมคำว่า No, it isn't. No, it isn't เอาละทีนี้เราไปดูข้อ D ต่อเลยลูกข้อ D นะคะ คราวนี้นะ teacher ให้เด็กๆนะคะ จับคู่กับรูปภาพลูก จับคู่กับรูปภาพนะคะคำแรกค่ะคำแรกข้อที่ 1 ค่ะ teacher บอกว่า take out your book. Take out your book ก็คือหยิบหนังสือเอาหนังสือออกมา หยิบหนังสือออกมาจับคู่เลยค่ะ จับคู่กับเด็กผู้หญิงที่กำลังหยิบหนังสือออกมาเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 2 ลูกข้อที่ 2 ค่ะ Open your book. Open your book ก็คือเปิดหนังสือค่ะลูกเปิดหนังสือค่ะเห็นรูปภาพเด็กผู้ชายกำลังเปิดหนังสือไหมลูกเห็นลูกศรเด็กผู้ชายกำลังเปิดหนังสือไหมคะ เอาละข้อที่ 3 ค่ะลูกข้อที่ 3 ค่ะ Close your book. Close your book ก็คือปิดหนังสือค่ะลูกปิดหนังสือนะคะ ปิดหนังสือค่ะ รูปภาพปิดหนังสือเด็กผู้ชายกำลังปิดหนังสืออยู่ลูกเห็นหรือยังเห็นหรือยังคะจับคู่เลยค่ะลูกจับคู่เลย และข้อที่ 4 ค่ะลูกข้อสุดท้ายค่ะ Put away your book. Put away your book ก็คือเก็บหนังสือค่ะลูกเก็บหนังสือเด็กผู้หญิงกำลังเก็บหนังสือใส่กระเป๋าค่ะลูกจับคู่เลยค่ะ จับคู่เลย เป็นไงกันบ้างคะ แบบฝึกหัด teacher พาทำไปทั้งสองหน้านะลูกนะ พาทำไปทั้งสองหน้านะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ teacher ขอฝากนะคะ หน้าถัดไปนะเป็นการบ้านนะลูกนะ ฝากหน้าถัดไปเป็นการบ้าน teacher ขอฝากหน้าที่ 8 หน้านี้นะคะ เป็นการบ้านนะลูกนะ เป็นการบ้านนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ แล้วกลับไปเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย See you later. See you later. Good luck ค่ะบ๊ายบายลูกบ๊ายบายค่ะ